สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Snowbest Ananza ค่ะ Welcome back to my beauty studio ค่ะ <laughs> คุณผู้ชมครับวันนี้กลับมากับการ unboxing นะคะ ตามหัวข้อคลิปเลยค่ะ มันคือ unboxing แบบเซอร์ไพรส์ตัวเองเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าเบสได้ไปเคาน์เตอร์ Christian Dior มาค่ะ คุณผู้ชมก็คือไป Dior มานะคะ เป็นเอ่อ Dior Beauty นั่นแหละนะคะคุณผู้ชมซึ่งออกจากบ้านไปวันวาเลนไทน์นะคะ เพราะว่าอยากไปหาเดินดูนู่นดูนี่อะไรแบบนี้ก็เลยแบบว่าเออไปซื้อของที่มีคุณค่าให้ตัวเองดีกว่านะคะคุณผู้ชมก็เลยไปซื้อของมาจาก Dior นะคะ ตอนที่ไปนี่ก็มีกิจกรรมแบบซื้อเอ่อน้ำหอมซื้อลิปสติกซื้ออะไรก็คือมีการสลักชื่อบนแพ็กเกจได้นะคะ ซึ่งดิฉันก็เป็นคนหนึ่งที่แน่นอนไม่พลาดอยู่แล้วนะคะสำหรับกิจกรรมอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งเบนก็ไม่รู้ว่าข้างในเนี่ยเขาแพ็คอะไรมาให้เบนบ้างนะคะ แต่เบนรู้ว่าเบนซื้ออะไรนะคะคุณผู้ชม แล้วก็อยากได้สิ่งนี้มาตั้งนานแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ได้ออกจากบ้านเลย แล้วก็ไม่ได้สั่งไม่ได้ test ไม่ได้ดมเลย คือล่าสุดเนี่ยไปสาขา Central Westgate นะ ไปอยากได้เป็น body oil ใช่ไหมแล้วดิฉันก็งงกับการ service ของสาขา Central Westgate มาก เออขอลอง body oil หน่อยได้ไหมคะ เออเจ๊แกก็ฉีดให้บนกระดาษ แล้วฉันจะลองยังไง ฉันก็แบบงงงกับการบริการนะคะ เหมือนอาจจะติดแบบว่าทำเอกสารอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ก็เลยไม่ได้รับการบริการก็เลยตัดสินใจไม่เอาดีกว่านะคะคุณผู้ชม แล้วก็จริงๆเบสเป็นคนที่ช็อป Dior สาขาเซ็นทรัลชิดลมอยู่แล้วนะคะ กับพี่เต้ยนะคะเป็น manager สาขาเซ็นทรัลชิดลมนะคะช็อปที่นั่นตลอดนะคะ อยู่บ้านก็ช็อปที่นั่นแต่วันนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเป็นวันพิเศษก็เบสออกจากบ้านเพราะว่าเป็นวันวาเลนไทน์นะคะคุณผู้ชมก็เลยไปซื้อของสิ่งนี้มานะคะคุณผู้ชมวันนี้เดี๋ยวเราจะมาแกะแล้วก็ unboxing ไปพร้อม ๆ กันเลยนะคะคุณผู้ชมเบสก็ไม่รู้ว่าเขาใส่อะไรมาให้เบสบ้างนะคะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเบสบอกก่อนนะคะว่าก่อนอื่นเนี่ยคือเบสไปด้วยความบังเอิญนะจริงๆก็ไม่ได้อยากซื้อแค่อยากไปเดินดู แต่ด้วยความที่แบบโอเคเราก็อยากได้มานานแล้วเราก็รู้สึกว่าโอเค ถ้าเราไม่ซื้อตอนนี้เดี๋ยวเราก็ต้องซื้ออยู่ดีนะคะก็เลยถือโอกาสเป็น Valentine gift ให้กับตัวเองละกันนะคะคุณผู้ชมก็ใครที่มาดูน้องเซอร์โนเป็นครั้งแรกนะคะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์อย่าลืมฝากกด subscribe ด้วยนะคะที่สำคัญค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งค่ะคุณผู้ชมจะรับการแจ้งเตือนเป็นคนแรกๆนะคะถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วไปรับชมได้เลยค่ะ คุณผู้ชมคะก่อนอื่นนะไปสาขาเซ็นทรัลลาดพร้าวเนี่ยคนเยอะมากแล้วก็ไม่ได้รับการ service ใดๆก็คือแค่ชี้ว่าเอานี้เอานี้เอานี้นี้เอาอะไรแบบนี้คือไม่ได้ลองอะไรแค่ชี้ว่าเอออยากได้อันนี้ แล้วก็ห่อเลยละกันนะคะไม่ได้อะไรไม่ได้มี conversation อะไรกับพนักงานเลยนะคะแค่บอกว่าเดี๋ยวห่อให้ด้วยนะ เพราะว่าเราอยากได้เป็น gift ให้กับตัวเองนะคะ แล้วก็ให้สลักชื่อให้เรานะคะ ซึ่งเราก็ได้รับการสลักชื่อกับตรงนั้น แต่เราก็ไม่รู้ว่าข้างในมีอะไรบ้างนะคะ ถ้าไม่มี tester ให้ดิฉันก็จะด่าตรงนี้เลยค่ะคุณผู้ชมในคลิปนี้เลยค่ะ เพราะปกติเราไปซื้อสาขาเซ็นทรัลชิดลมเนี่ยทุกครั้งที่เบสซื้อกับพี่เต้ยนะคะพี่เต้ยให้ของดีตลอดและทุกคนรู้ดีว่าเวลาเบสมา unboxing เนี่ยคุณก็จะเห็นว่าโอเคเขาให้ของดีจริงๆนะคะ แต่วันนี้ค่ะคุณผู้ชมไว้ใจคุณผู้ชมดูอันนี้เป็นถุงนะคะซึ่งเขาใส่ถุงเป็น Dior Backstage มาอาจจะเป็นถุงช่วงโปรโมทเอ่อ Dior Backstage นะแต่ถ้าคุณติดตามเบสเนี่ยจะรู้ว่าถุงของ Dior ปกติก็จะเป็นแบบเหมือนสัมผัสแบบผ้าสักหลาดอะไรแบบนี้คุณผู้ชมก็คือเนื้อสัมผัสของถุงดีมากนะคะคุณผู้ชมก็นี้เลยค่ะแล้วก็นี่เป็นช่วงกล่องช่วงตรุษจีนวาเลนไทน์ของปี สอง พันยี่สิบเอ็ด ปีนี้นะคะคุณผู้ชมโบสีแดงนี่คือเบสเคยได้โบสีแดงมาจากซานฟรานแล้วแล้วก็มีโบสีชมพูจากซานฟรานที่เบสได้แล้วก็เบสเคยได้กล่องสีทองจากซานฟรานมาเหมือนกันนะคะซึ่งกล่องอันนั้นเป็นกล่องในปีที่แล้วถ้าเบสจะไม่ผิดเป็นช่วงคริสต์มาสปีที่แล้วแล้วก็คือคริสต์มาสปีนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเบสไม่ได้ออกไปซื้อ Dior เลยแล้วก็ไม่ได้สั่งเลยมันมีความวุ่นวายในการทำงานมีความวุ่นวายในการจัดตารางนักเรียนในการทำนู่นทำนี่หลายอย่างก็เลยไม่ได้สั่งไม่ได้ซื้อเลยนะคะแต่ว่าเดี๋ยวพอโควิดหมดเนี่ยเบสจะกลับไปหาพี่เต้ยแน่นอนนะคะพี่เต้ยอย่าน้อยใจนะคะที่น้องเบสซื้อที่นี่เพราะว่ามันมันใกล้แล้วก็มันสะดวกแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าไปหาพี่เต้ยแน่นอนนะคะพี่เต้ยยังรักเหมือนเดิมนะคะบอกรัก บี เอ ผ่านเอ่อวิดีโอเลยนะคะก็ให้คุณผู้ชมดูข้างหน้ากล่องก่อนนะฮะกล่องก็มีความพิเศษก็คือมีความดอกไม้สีทองอะไรเอ่ยแบบนี้นะคะคุณผู้ชมแล้วก็เบสชอบการผูกโบของ Dior มากนะคะคุณผู้ชมมาพูดถึงเรื่อง Dior กล่องนี้ดีกว่านะคะคุณผู้ชมแล้วมาดูกันว่าในกล่องนี้มีอะไรนะคะวันนี้มาเมาส์กับเพื่อนๆด้วยนะคะไม่ได้เจอกันนานนะคะจะแกะคุณผู้ชมดูนะคะก็คือ ชอบการแพ็คของ Dior Dior เป็นแบรนด์ที่แพ็คได้สวยมากนะคะแล้วก็นี่เลยค่ะ แกะโบ โบอันนี้ก็คือมีคุณค่านะคะหลายคนก็ไปผูกหัวฉันก็งงว่าแบบขายได้ผูกหัวได้อะไรเอ่ยงงเหมือนกันนะคะในระดับหนึ่งแล้วก็กล่องนะคะแกะออกมา โอเค detail แรกนะคะ คุณผู้ชมคะเมื่อคุณผู้ชมซื้อ Dior ทุกครั้งเขาจะฉีดน้ำหอมมาบนบนบนแบบว่าบนอันนี้วันนี้ที่เบสซื้อสิ่งนี้มาเพราะว่าเบสเคยได้กลิ่นมาจากพี่พี่เต้ยฉีดมาให้เบสแต่ว่าวันนี้ detail แรก บนกระดาษนี้เบสไม่ได้กลิ่นอะไรเลยกลิ่นเหม็นเหมือนฉี่หนูเลย <laughs> นะฮะแต่ว่าติด ซี ดี นะคะปกติแล้วเวลาติด ซี ดี ตรงนี้เนี่ยพี่เต้ยจะติดมาให้ตรงทุกครั้งเลยแต่ว่าครั้งนี้ติดมาค่อนข้างเบี้ยวนะคะก็ ไม่เป็นไรค่ะ ก็คิดว่าคงจะยุ่งนะคะแต่วันนี้ก็ห่อของขวัญเยอะนะคะเพราะว่าเนื่องจากว่าวันที่ไปซื้อเนี่ยเป็นวันวาเลนไทน์นะคะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นแล้วก็เลยคิดว่าแบบเขาคงจะแบบยุ่งยุ่งวุ่นวายไม่ได้ใส่ใจไม่ได้สนใจอะไรนะคะโอเค โอเคนะคะ แล้วก็เอาออกมานะคะคุณผู้ชมให้ใจคุณผู้ชมดู โอเคเอาออกมานะคะ คุณผู้ชมคะนี่กระดาษต่างๆนะคะใส่อยู่ในกล่อง สิ่งที่เราเวลาทุกครั้งโอเคนี้นะคะของที่ไปซื้อ โอเคเดี๋ยวไปจะดูว่าข้างในมีอะไรบ้าง โอเคนะคะคุณผู้ชมคะทุกครั้งที่เราซื้อเครื่องสำอาง Dior เขาควรจะให้ของแถมมาครั้งนี้คือไม่ให้ tester อะไรมาเลยปกติเขาจะให้ tester มาคือบ้านฉัน tester Dior เยอะมาก แล้วก็ไม่มี detail ในการฉีดน้ำหอมก็คือ คนนี้ไม่ผ่านโปรนะคะคุณผู้ชมดิฉันก็ไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไรอะแต่เขารู้สึกว่าเขาอาจจะทำงานไม่ไม่มือโปรแล้วก็ทำงานแบบ ชุยๆนิดนึงนะคะก็ไม่ไม่ค่อยแนะนำให้ไปซื้อนะคะที่สาขานี้ที่ไปซื้อเพราะว่าคืออยากได้มากแล้วแบบว่าไม่ได้ออกจากบ้านเลยนะคะผู้ชมก็ นะคะไม่เป็นไรค่ะก็ช่างเขานะคะคุณผู้ชมแต่ว่าไม่มีแบบว่า sample อะไรให้เลยอันนี้ก็คือ ไม่ผ่านค่ะตรงนี้ไม่ฉีดให้ด้วยนะคะโอเคค่ะคุณผู้ชมคะสิ่งที่เบสได้มานี่คือเอ่อ Miss Dior นะคะคุณผู้ชมเป็น Rose and Rose นะคะคุณผู้ชมเป็น Rose and Roses นะคะคุณผู้ชมเป็นในส่วนของ Eau de Toilette นะคะมาจะประมาณ ห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะคือจริงๆแล้วเรามีน้ำหอมเยอะมากแล้วรู้สึกว่าช่วงนี้ก็ไม่ได้ออกจากบ้านด้วยก็คือซื้อขนาดนี้ก็คือเป็น gift เล็กๆอะไรแบบนี้นะคะคุณผู้ชมก็แกะตรงข้างบนนี้มาค่ะคุณผู้ชม ก็โอเคแกะมาค่ะ ขวดก็จะเป็นประมาณแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะอันนี้คือขวด Miss Dior เป็น Rose and Roses นะคะคุณผู้ชมก็คือคุณผู้ชมดู detail ข้างล่างตรงนี้มีการสลักว่า Snowbest A นะคะคุณผู้ชมก็จริงๆแล้วไม่คิดว่านะไม่สลักน่าจะสวยกว่าเพราะรู้สึกว่าเขาสลักก็ค่อนข้างเบี้ยวเล็กน้อยแต่ว่าสวยนะในความรู้สึกเบสเบสรู้สึกว่าแบบมันน่ารักแล้วก็ detail ข้างขวดอะไรก็สวยแล้วก็มีแบบว่าอันนี้ดอกโบสวยๆนะคะคุณผู้ชมก็เดี๋ยว อืมหอมที่สุดเลยก็คือ คือเบสเป็นคนชอบน้ำหอมอะไรก็ตามที่มีดอกกลิ่นกุหลาบนะ ไม่ว่ากุหลาบอะไรก็คือแบบก็คือซื้อมาไว้นะคะอันนี้ก็คือเป็น Dior Rose and Roses นะคะคุณผู้ชมจาก Christian Dior ค่ะคุณผู้ชมเป็นอีกอันนึงที่เบสชอบแล้วรู้สึกว่าเดี๋ยวลองซื้ออันนี้มาลองใช้ดูก่อนถ้าโอเคเดี๋ยวจะซื้อขวดใหญ่บิ๊กบึ้มเลยนะจ๊ะแม่โอเคนะคะคุณผู้ชมก็ถามว่าเบสประทับใจไหมโอเคเบสคือเราก็ไปซื้อของอะเนาะ แล้วก็วันนี้ก็คือเขาก็ไม่ได้บริการอะไรเราแล้วก็เขาก็บุญแล้วแค่ไหนแล้วที่เขาห่อเป็นของขวัญให้เรานะอันดับแรกคือ detail ต่างๆนะคะสำคัญมากเลยคือหนึ่งปกติแล้ว Dior จะฉีดน้ำหอมมาในกล่องนะคะถ้าเราขอของขวัญร้านนี้สาขาเซ็นทรัลลาดพร้าวไม่ฉีดให้เบสนะฮะอันนี้หนึ่งแล้วก็สองก็คือไม่มี tester อะไรให้เลยนะคะคุณผู้ชมก็จริงๆเราไม่ได้ไม่ไม่ซื้ออยู่แล้วนะคะสาขาอื่นสาขาอื่นจริงๆก็ซื้อแค่เซ็นทรัลชิดลมนะคะถึงแม้พี่เต้ยจะยุ่งบ้างแต่เราก็รอพี่เต้ยตลอดนะคะคุณผู้ชมก็ไปซื้อกับพี่เต้ยนะคะสาขาเซ็นทรัลชิดลมแล้วคุณจะไม่ผิดหวังนี่บอกเลยตามตรงนะซื้อสาขานี้ค่อนข้างผิดหวังเล็กน้อยนะคะคุณผู้ชมก็คือไม่เป็นไรค่ะถือว่าแบบว่าเออมันก็ไม่ได้แพงไม่ได้อะไรมากก็ซื้อได้อยู่แล้วนะคะสำหรับตรงนี้ก็ไม่อยากสนใจอะไรมากนะคะไปสนใจการบริการสาขาที่เรา happy ดีกว่าแล้วก็คงไม่กลับไปซื้อสาขาเซ็นทรัลลาดพร้าวอีกแล้วนะคะคุณผู้ชมพักก่อนนะคะการเซอร์ไพรส์ตัวเองสุดท้ายแล้วเซอร์ไพรส์มากค่ะคุณผู้ชมลาไปก่อนเจอกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ